Live Unique for All You Need ให้บ้านเป็นพื้นที่ความสุขที่ออกแบบได้เองกับ Residence หนึ่งหกแปด ราชพฤกษ์ บ้านหรูส่วนตัวเพียง สิบแปด ยูนิต ที่สุดแห่งความประทับใจด้วยดีไซน์ที่เหนือระดับ ผสมผสานความหรูหราและทันสมัยเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว พร้อมพื้นที่ Courtyard ขนาดใหญ่ทุกหลัง พักผ่อนท่ามกลางบรรยากาศที่สงบและเป็นส่วนตัวกับบ้าน Residence หนึ่ง พื้นที่ใช้สอย สี่ร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสอง ตารางวา ภายในปลอดโปร่ง โล่ง กว้างขวาง มี space ให้สร้างสรรค์ความสุขได้อย่างอิสระ พร้อมเปิดรับวิวและแสงธรรมชาติ ผ่านประตูกระจกบานใหญ่รอบบ้าน มีห้องอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ เชื่อมต่อกับสวนสีเขียว ให้ความรู้สึกใกล้ชิดธรรมชาติ พร้อมตอบโจทย์ทุกการใช้งานด้วยฟังก์ชันที่เป็นสัดส่วน แล้วผ่อนคลายกับห้อง master bedroom ที่กว้างขวาง อบอุ่น และสงบ พร้อมโซนของ Walk-in Closet ขนาดใหญ่ มีห้องน้ำในตัวระดับพรีเมียม นอกจากนี้ยังมีห้องนอน สอง และห้องนอน สาม ที่รองรับจำนวนสมาชิก พร้อมห้องน้ำในตัวทุกห้องนอน ตอบโจทย์ความสุขของทุกคนในครอบครัว โดยบ้าน Residence สอง ที่มาพร้อมกับพื้นที่พักผ่อนหลากหลายมุม พื้นที่ใช้สอย สี่ร้อยยี่สิบสาม ตารางเมตร โดดเด่นด้วย Living Area สไตล์ Double Volume เปิดมุมมองการใช้ชีวิตที่พิเศษไม่เหมือนใคร ผ่อนคลายกับบรรยากาศ และมี Family Area ชั้น สอง ที่ปรับแต่งได้ตามไลฟ์สไตล์ ช่วยเติมเต็มช่วงเวลาของครอบครัว อีกทั้งบ้านทั้งสอง Type ยังรองรับการติดตั้งลิฟต์ส่วนตัว และรองรับการจอดรถได้ถึง ห้า คัน Residence หนึ่งหกแปด ราชพฤกษ์ มอบความเป็นส่วนตัว เอกสิทธิ์ สิบแปด ยูนิต พร้อมนำสายไฟฟ้าลงดินทั้งโครงการ เพื่อให้เราได้เต็มอิ่มกับทัศนียภาพที่ปลอดโปร่ง โล่ง สบายตา